ถ้าชีวิตคุณยังเป็นแบบเดิมๆ
แบกอะไรนะ
แบกปุ๋ยดิทำได้
แล้วมันหนักไหมล่ะ
หนักสิลองมาแบกดูไหม
แล้วเอาไปใช้กี่ไร่อะนะ
ก็40 ไร่สิถึงใช้ปุ๋ยเยอะขนาดนี้ มาขึ้นรถเร็วไป
ถ้าชีวิตคุณยอมรับกับสิ่งใหม่ๆ
เอ้ามาเซ็งไปไหนมา
อ๋อผมไปรับปุ๋ยมา
ไหนละปุ๋ย
ปุ๋ยนี่ฮะ
ฮะนี่ละปุ๋ย
ใช่ครับ
อย่างนี้มันจะใช้ได้สักกี่ไร่เนี่ย
ขวดหนึ่งนี่มันจะใช้ได้20 ไร่
ฮะ
แล้วก็2 ขวดใช้40 ไร่
แล้วมันลูกดกไหมเนี่ย
ดกไม่ดกก็ดูลูกผมสิฮะ
เฮ้ย ดกจริงๆด้วย
ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว สภาพแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น เขารู้ว่าโลกได้เปลี่ยนไปจากเดิม
โอ้โหทำไมติดอย่างเนี้ย ก็ได้ก็ได้ก็ได้
กับมิตรภาพ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่มันยิ่งใหญ่
การลงทุนที่เยอะ
กว้างไกล
และเสี่ยง อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คุณต้องการ
โอ้โหนะลูกเขาไข่เด็กอย่างเงี้ยแล้วจะมีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยใช้หนี้ผมเหรอ
โถช่วยนะครับตุ๊กแก
โอ้โห แล้วน้าเคยดูชาวบ้านชาวเรือนเขาไหมอย่างไอ้น้าเซ้งอย่างเงี้ย นะเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีใหญ่โตนักหนาหัดศึกษาบ้างนะนะ
ครับ
ให้ S-Matrix ดูแลคุณเพื่อผลิตผลที่ดีและคุ้มค่ากว่า
กับมิตรภาพที่มันยิ่งใหญ่กว้างไกลเกินสุดขอบฟ้า
โอ้โหเฮียเซ้ง
จะเป็นเพื่อนคุณ
ลูกเขาไข่ห่านอย่างเงี้ย
ตลอดเวลาขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนแปลง
เนี่ยพี่ผมใช้แอสเมติกตัวเนี่ย มันเป็นปุ๋ยมาใหม่โอ้ใช้แล้วดีจริงๆ
บนทางเดิน ที่เราเดินผ่าน
เราไม่เคยมองว่าคุณคือคู่แข่ง
ปสรรคขวากน้ำมากมาย
ไม่ต้องเศร้านะ ผมมีตัวช่วยมาให้แล้ว
วนเวียนวุ่นวาย
S-Matrix ให้ผลผลิตดีจริงๆ S-Matrix ก็ดีจริงๆ
คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับพวกเรา S Nature ผลิตภัณฑ์ S-Matrix เพื่อเกษตรกรยุคนี้